เบสท์ คำสิงห์หวานเวอร์ บอกรักตงตงออกสื่อ รักนะคุณแฟน เบส คำสิงห์หวานเวอร์ เปิดตัวคบหากันชัดเจนไม่มีปิดบังสำหรับคู่รักระหว่าง เบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวนักมวยชื่อดัง สมรักคำสิงห์กับตงตงเดอะสตาร์หรือกฤษกรกนกธรที่มักจะมีภาพหวานออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันบ่อยๆ อย่างล่าสุดนี้ก็เช่นกัน เบสโพสต์หวานอีกครั้งผ่านไอจีเบสคำสิงห์มีข้อความว่าจะมีสักกี่คนที่ยืนมองแฟนตัวเองทำอะไรบ้าๆบอๆแล้วยิ้มมีความสุข ไม่ห้าม ไม่อายที่เราหลุดๆรั่วๆ แต่กลับสนับสนุนให้ทำอีกไปต่อไปให้สุด ใครจะว่ายังไงพี่ตรงก็ไม่สน พี่รักที่เบสเป็นเบส พี่ตรงคือเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ ทั้งพระเอกละคร พี่ชาย บางทีก็เล่นกันเหมือนเล่นกับเพื่อนตอนเด็กๆ งานนี้ก็มาเป็นดูโอร้องเพลงด้วยกัน และก็เป็นแฟนที่หนูรักมากๆอีก เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่ข่าวต่างๆที่ทุกคนเห็น แต่มีเบื้องหลังอีกเยอะที่ผ่านกันมา งานนี้หนูดีใจมากๆ ที่ได้ร้องเพลงกับพี่นะคะ หนูเห็นแววตาพี่เวลาพี่ร้องเพลงพี่สนุกและมีความสุขมากๆ หนูมาร้องด้วยสนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกหนูด้วยนะ หนูขอบอกคำนี้คำเดียวและคำนี้ตลอดไปว่า รักนะคุณแฟน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งยันข้อที่ล้านก็คือห้ามทิ้ง ทางด้านตงตงแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกรักเช่นกัน ตงตงเดอะสตาร์สนุกไม่สนุกพี่ไม่รู้ รู้อย่างเดียวพี่ก็รักหนูนะครับ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆจิกหมอนกันไปเลยทีเดียวค่ะ และก็มีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันยกใหญ่ อาทิ นี่แหละคู่ชีวิตไม่ใช่คู่รัก เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ชายทั้งแฟน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เขาก็จะอยู่ข้างๆเราเสมอ แม่แม่จะยืนอยู่ข้างๆ support จะมองดูและเป็นพลังให้ทั้งคู่ผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆอย่างให้สมหวังในทุกๆด้าน จนเป็น FC ตงตงเบสต่อด้วยจ้า มีความสุขในทุกๆวัน มีพลังให้กันและกันตลอดไป อย่าปล่อยมือกันก็พอ รักทั้งคู่นะคะ #ตงตงเบส จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของตงตงและเบส ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ